เที่ยวแพร่ EP 3 จากพระธาตุช่อแฮ เราเดินทางเข้าที่พักกันก่อนค่ะ ที่พักสวยบรรยากาศดีอยู่ใจกลางเมือง กับที่นี่เฮือนนานาแพร่ค่ะ ฉันก็มั่นใจว่าจะได้พักนอนเหยียดหลังสบายๆแล้ว ผู้ชายเขาเป็นคนจองคนเลือกค่ะอวยยศให้หนึ่งกลุ่มแต่อวยยศไม่ทันไรก็ต้องปลดค่ะ เพราะว่ามาผิดที่คนละเฮือนนานา เฮือนนานาที่เราจะไปพักคือเฮือนนานาจอมสวรรค์นะคะ คนละที่กับที่นี่ ที่นี่คือโรงแรมเฮือนนานาบูติกซึ่งไม่ใช่นะอ่ะนี่ค่ะที่ที่ถูกต้อง ราคาห้องก็ตามนี้เลยนะคะ ทำไมไม่ดูให้ดีก่อน เธอพาฉันไปผิดที่
คนเราก็มีผิดพลาดกันบ้าง ที่นี่ก็พักสบายเหมือนกันนะครับสวัสดีครับจุ๊กกู
จ้า ผิดเป็นครู อ่ะ เรามาดูบรรยากาศข้างในห้องกันบ้าง อ่ะ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะจ๊ะ อันนี้คือตู้เย็น มีน้ำเปล่า2ขวด เถียงกันมาตลอดทริป แบ่งน้ำเปล่ากันคนละขวดแก้คอแห้ง ทีวี เฟอร์นิเจอร์ใดๆ กรอบรูปตกแต่งสไตล์ล้านนา มีผ้าม่านนะคะ ตรงระเบียงจะมีอ่างล้างจานล้างมือด้วยนะ นี่ด้านนอกร่มรื่น ผ้าเช็ดตัว โอ้ยเตียงนอนนุ่มสบาย หลังจากที่เราปวดหลังกับการนั่งซ้อนมอไซค์มาแล้ว เดี๋ยวเราจะนอนให้มันหนำใจเลยอันนี้ข้างในตู้นะคะ มีรองเท้า มีลิ้นชักเก็บของ อันนี้ใครมีของมีค่าเอามาเก็บในตู้เซฟจ้ะหลังจากนั้นลงมาข้างล่าง มาแปลงร่างเป็นนางเงือกกันจ้าสะบัดครีบคงไม่ไกลเกินว่า ควรจะมีขาไว้โดดอย่างคนเขา เดินตัวเบาบนพื้นคำว่าอะไรนะกางกง อุ๊ปส์หวานอีกแล้วจ้า หลังจากเล่นน้ำเสร็จนะคะ ฉันก็เก็บครีบเก็บหางไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าท้องมันร้องแล้วต้องออกมาหาอะไรกินค่ะ ช่วงค่ำๆในเมืองแพร่นะคะ ถนนโล่งมาก รถหายไปไหนหมดทุกคนเขาไปอยู่ไหนกัน เราขับมาบนเส้นทางซอยเจริญเมืองนะคะ ผ่านวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารนี่ทางขวามือนะ เพื่อมุ่งสู่ประตูชัยแพร่นะคะ เป็นตลาดโต้รุ่งใจกลางเมืองแพร่ เขาบอกว่าที่เนี่ยของกินเยอะมาก เราก็เลยจะมาดูว่า เวลาค่ำๆแบบนี้เขาขายอะไรกันบ้าง ถึงแล้วค่ะประตูชัย เราก็สงสัยนะว่าทำไมถึงเรียกประตูชัย ไปหาข้อมูลมาเจอข้อมูลในเพจแพร่รีวิวนะคะ เขาบอกว่าประตูชัยเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันออกชาวบ้านเชื่อว่าเป็นประตูมงคล และเป็นชื่อมาแต่ดั้งเดิมเลย ก็คือใช้ชื่อประตูชัยเลย ใช้ประตูนี้โดยเฉพาะเมื่อไปรบหรือรบกลับมาแล้วเพื่อความเป็นมงคล และใช้สำหรับต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง เป็นประตูที่ต่อกับถนนโบราณ ซึ่งตัดตรงไปสู่พระธาตุช่อแฮนะคะ เป็นเส้นทางที่ชาวเมืองแพร่เนี่ยใช้เพื่อเดินทางเท้าไปนมัสการในงานเทศกาลไหว้พระธาตุประจำปี ทางด้านขวามือคือศาลเจ้าพ่อแสนชัยนะคะและนี่คือตลาดสดเทศบาลเมืองแพร่ น่าจะต้องมาตอนกลางวันนะคะ แล้วเราก็มาสะดุดอยู่ตรงร้านนี้ก็คือร้านสเต็กนะคะ เป็นร้านสเต็กที่ราคาย่อมเยาและมีของหวานด้วยชื่อว่าสเต็กคาวบอยนะคะ จะมีคุณลุงเขายืนอยู่หน้าร้านแล้วก็คอยเรียกลูกค้า เสียงคุณลุงนี่แหละค่ะทำให้เราสนใจและเดินเข้ามาร้านนี้ ระหว่างรอสเต็กนะคะ หายไปอีกละได้อะไรกลับมา
ใหญ่มากเลยนะ
อ่ะ ได้หมูสะเต๊ะ มาแล้วจ้าสเต็กหมูชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ จัดการกับสเต็กเสร็จแล้วก็ต่อกันด้วยป้าแป้งเย็นตาโฟประตูชัยค่ะ ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านสเต็กคาวบอยเลยนะคะ แล้วก็มานั่งรอคิวตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วพอได้คิวก็มาเลือกเลยว่าจะทานอะไร แล้วก็สั่งเป็นเย็นตาโฟหมี่เหลือง กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่นะคะ เราก็ต่อกันด้วยของหวาน ไอติมกะทิสดสลิ่มค่ะ จากร้านแต๋วรวมมิตร อยู่ข้างๆกันนี่เองค่ะ อิ่มแล้วก็กินลมชมวิวดูแพร่ยามค่ำคืนค่ะ ซึ่งไม่มีรถเลยเงียบมาก สงสัยมากไปที่ไหนกัน จนสุดท้ายเราเจอแล้วค่ะ จุดนัดพบของชาวแพร่ยามค่ำคืน เขามารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห เยอะมาก ละลานตาหลากหลายร้าน จัดไปเลยสิคะ กรุบกริบกรุบกริบอยู่ใกล้ๆที่พักเรานี่เอง ตื่นเช้าแบบฝืนสังขารว่าต้องตื่น เดินแบบงัวเงียลงบันไดมา ไปดูกันนะคะว่าอาหารเช้าของทางโรงแรมมีอะไรกันบ้าง สนุกมากๆกับเฮือนนานา ถ้าเพื่อนๆดูแล้วสนใจก็ตามมาพักกันได้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากเที่ยวแบบ save งบ แต่ต้องการอะไรที่ครบครัน ไปละเฮือนนานาจอมสวรรค์ จุดเช็คอินต่อไปเราไปเที่ยวกันที่วัดจอมสวรรค์ค่ะ ภายในวัดร่มรื่น ลมพัดเย็นมากเลยค่ะ เป็นวัดเก่าแก่โบราณนะคะ มีเอกลักษณ์เฉพาะที่โดดเด่นค่ะ สถาปัตยกรรมศิลปะไทยใหญ่ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ตัวอารามเป็นทั้งโบสถ์วิหารและกุฏิ มีหลังคาเล็กใหญ่ลดหลั่นกันไป ตัวอาคารสร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง ภายในตกแต่งอย่างบรรจงวิจิตรงดงามมากค่ะ ก่อนจะเข้าไปไหว้พระเราก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนนะคะ ตามกำลังศรัทธาค่ะ วัดแห่งนี้ได้จดทะเบียนไว้เป็นสมบัติของชาติ เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2533 ค่ะ วัดจอมสวรรค์สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2437 ใช้เวลาสร้างประมาณ 5 ปี ด้วยความร่วมมือของพ่อเฒ่าคำอ่อง และพ่อฮ้อยกันตี พอถึงคราวเหตุการณ์เงี้ยวปล้นเมืองแพร่ วัดเลยมีสภาพทรุดโทรมค่ะ พ่อฮ้อยกันตี นายฮ้อยคำมาศและแม่เฒ่าล่าเจริญกุศล จึงได้บูรณะซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพดีขึ้น ต่อมานายจองนันตานะคะ เขาเป็นชาวไทยใหญ่ที่มาทำการค้าขาย แล้วก็มีฐานะร่ำรวยก็ได้ร่วมมือกับแม่เฒ่ากุย สร้างเสริมบูรณะเพิ่มเติม พร้อมกับได้สร้างเจดีย์ที่มีรูปแบบสถาปัตยกรรมพม่าที่เราเห็นในตอนแรกนะคะ ภายในวัดก็จะมีหลวงพ่อสารเป็นพระพุทธรูปที่สร้างด้วยไม้ไผ่ เป็นองค์ลงรักปิดทอง มีหน้าตักกว้าง 54 เซน สูง 80 เซน ปางสะดุ้งมารนะคะ ประดิษฐานอยู่ ฝาผนังแบ่งเป็นตอนๆคล้ายข้ออ้อย ภายในวิหารเต็มไปด้วยเสาไม้สักทองลงรักปิดทองตกแต่งลวดลายคล้ายกับสีทองน้ำ ปรากฏข้อความเป็นภาษาพม่าจารึกไว้รอบเสา มีจำนวนทั้งสิ้น 35 เสาค่ะ มีเสาอื่นๆอีก 14 ต้น เพดานสูงที่แกะสลักเป็นลวดลายอ่อนช้อยฉลุไม้ ประดับกระจกสีไว้งดงามค่ะ มีโคมไฟระย้าส่องสว่างสะท้อนความงามของสถาปัตยกรรม และฉายความอร่ามเรืองรองของหลวงพ่อจอมสวรรค์พระประธานปางคันธราช ศิลปะพม่าที่อยู่ตรงกลางโถง เห็นไหม ถ้าเราไปเที่ยวที่ไหนแล้วรู้ประวัติของที่นั่นนะเราจะอินกับสถานที่มากขึ้น ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ ที่พิพิธภัณฑ์เมืองแพร่คุ้มเจ้าหลวงค่ะ คุ้มเจ้าหลวงเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ของนักเรียน นิสิต นักศึกษา และประชาชนทั่วไป เข้าชมเพื่อศึกษาประวัติความเป็นมานะคะ โดยไม่เสียค่าเข้าชมค่ะ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8:30 นจนถึง 4:30 นของทุกวันเลย ไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะสำหรับใครที่อยากนั่งรถรางนำเที่ยวชมเมืองนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ก็มีบริการรถรางนำเที่ยว สถานที่สำคัญในตัวเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ มีทั้งหมด 2 รอบ แบ่งเป็นรอบเช้าตอน 10 โมงเช้า และรอบบ่ายตอนบ่าย 2 ค่ะ และไฮไลท์ของที่นี่ก็คือมีคุกอยู่ที่ชั้นใต้ดิน ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นล่างนะคะหรือว่าชั้นที่ 1 ชั้นล่างเนี่ยเป็นห้องจัดแสดงมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นของเมืองแพร่ค่ะ จะมีข้าวของเครื่องใช้ตามธรรมเนียมประเพณีของเจ้านายฝ่ายเหนือหมดเลยจัดแสดงไว้นะคะ ห้องว่าราชการของเจ้าหลวงเมืองแพร่ ห้องแสดงประวัติเจ้าหลวงพิริยเทพวงศ์และบุคคลที่เกี่ยวข้องค่ะ นี่มีช่องสำหรับส่องดูคุกใต้ดินได้ด้วยนะ และวันนี้ที่เรามานะคะ มีการซ้อมดนตรีไทยกันด้วย ก็ทำให้เราชมพิพิธภัณฑ์พร้อมกับเสียงบรรเลงดนตรีไทยนะคะ ถือว่าสร้างบรรยากาศได้ดีทีเดียวค่ะ ส่วนชั้นบนนะคะ สามารถเข้าไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุและสักการะรูปปั้นของเจ้าหลวงพิริยเทพวงศ์ได้ค่ะ ด้านในจะมีการจำลองห้องบรรทมของเจ้าหลวงเมืองแพร่ไว้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ปักผ้าของแม่เจ้าบัวไหลนะคะ เป็นชายาของเจ้าหลวงเมืองแพร่ค่ะ และไม่ต้องห่วงเรื่องข้อมูลความรู้เลยนะคะ ว่าจะได้ข้อมูลไม่ครบถ้วน เพราะที่เนี่ยมีเจ้าหน้าที่มาอธิบายให้ความรู้และแนะนำดีมากเลยค่ะ คนที่ชื่นชอบในประวัติศาสตร์ จะต้องอิ่มเอมใจแน่นอนค่ะ
ไม้เปลือกสีเขียวเข้าไปให้อยู่อำเภอลอง
น้อยนาย
ไม่ต้น ส้มโอ
ถูกต้องค่ะส้มโอ
อุ้ยทำไมเก่งจัง
ผลไม้ที่เป็นอัตลักษณ์ประจำจังหวัดแพร่คือส้มโอขาวน้ำผึ้งน้องเปรี้ยว
อ๋อแต่จำได้แต่ งาน อ่า
อ๋อ
ส้มโอขาวน้ำผึ้ง
โอครับ ทำไมถึงเรียก
ทำไมถึงเรียกว่าน้ำย้อยใช่ไหมคะการรับประทานขนมจีนน้ำย้อยจะต้องเป็นการรับประทานขนมจีนบีบสด
ใช่
น้องมินย้ำอีกทีหนึ่งว่าต้องบีบสดนะคะถ้าบีบทิ้งไว้ไม่เรียกน้ำย้อยรับประทานคู่กับเครื่องเคียงที่เรียกว่าน้ำพริกน้ำย้อยจะมีรสชาติเผ็ดมันแล้วก็
อ๋อ
คือเค็มอุ้ยอย่างที่อุ้มคำเค็มค่ะถ้าคนกินเผ็ดอะไรไม่เค็มแล้วก็จะมีกระปุกรสดีตั้งตรงกลางมีน้ำซุปใสๆน้ำซุปหมูผักลวกอะไรให้ด้วยค่ะต้นฉบับอยู่ที่อำเภอลองจังหวัดแพร่แพร่มีทั้งอำเภอลองแล้วก็อำเภอสอง
อืม อืม ถึงว่า ลองไปกินต้นฉบับหนึ่ง
เดี๋ยวต้นฉบับต้องไปลองเลย
แล้วก็มาถึงนาทีที่รอคอยก็คือการเข้าชมคุกใต้ดินนะคะ อันนี้ก็ทำตามความเชื่อก่อน เขาบอกว่าให้ถอยหลัง เดินหันหลังเข้าไปนะคะ เราก็ทำไว้เพื่อความสบายใจค่ะ ด้านในก็บรรยากาศมันรู้สึกอึดอัดมากเลยนะทุกคน ถึงแม้ว่าจะมีช่องระบายอากาศ มีภาพการแสดงวิธีการทำโทษต่างๆ ตามผังคุ้มเจ้าหลวงชั้นใต้ดินนะคะ ที่เราดูเมื่อสักครู่ คิดว่าห้องนี้เป็นห้องเบอร์ 3 นะคะ เชื่อว่าเป็นห้องเก็บของค่ะ การลงโทษสมัยก่อนเนี่ยจัดว่าโหดเลยนะคะ คือดูรูปไปแล้วแบบสยองอะ และต่อไปห้องที่2นะคะ อยู่ตรงกลาง เชื่อว่าเคยเป็นที่อยู่ของบ่าวไพร่ค่ะ
อันนี้แนวทางเข้าอีกทางหนึ่ง มีทางเข้าสองทาง
และลำดับถัดไปห้องที่1นะคะ เชื่อว่าเคยเป็นห้องขังผู้ถูกจับกุมเพื่อรอการไต่สวนและรอลงอาญาค่ะ ห้องนี้ก็จะมีความพิเศษนะคะ ตรงที่มีช่องด้านบนน่าจะเอาไว้แบบส่องดูนักโทษนะ ว่านักโทษมีการหลบหนีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า และมีการจัดแสดงด้วยนะคะ ทำให้เหมือนจริงมากจนแอบขนลุกเลยแหละ
ให้ใช้ช้างเตะให้เลียดกลิ้งไปกับพื้น เหล็กแหลมจะทิ่มร่างกายด้วยความเจ็บปวด
พักความโหดไว้ก่อนมาชมสถาปัตยกรรมที่สวยงาม อยู่ไม่ไกลจากคุ้มเจ้าหลวง ที่คุ้มวงบุรีค่ะ เรือนไม้สีชมพูอายุ100กว่าปีค่ะ
เจ้า
ของเจ้า
นี่เจ้าหลวงอย่างนี้นะ
เจ้าใจเป็นภรรยาองค์แรกของท่านเจ้าเมืององค์สุดท้ายที่จะเปลี่ยนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ อยู่ที่คุ้มเจ้าหลวง
เจ้า เจ้าบัวไหลนะคะ
แม่เจ้าบัวถาชายาองค์แรก
อ๋อ อันนี้คือองค์แรก
เจ้านี่องค์แรกองค์ที่สองก็อยู่องค์เจ้าหลวง
อ๋อ
ด้วยความที่เปิ้ลบ่มีบุตรเปิ้ลก็เลยขอแยกทางมาสร้างเฮือนหลังเนี้ยมาอยู่กับหลานปีนี้ ใช้เวลาในการก่อสร้างเรือน3 ปีกว่าจะเสร็จ ใช้ช่างจากชาวจีนมณฑลกวางตุ้งเป็นผู้ออกแบบผสมผสานกับชาวพื้นเมืองของเรา
อืม
สีชมพูขาวคือสีดั้งเดิมสีโทนเดิมตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะจ๊ะแล้วก็มีการปรับปรุงเมื่อปี 2548 ให้ช่างขัดหรือกลจนอยู่ข้างในก็เจอเป็นสีดั้งเดิมโทนเดิม จึงทาเป็นสีนี้และเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เราได้เยี่ยมชม
อืม
ค่ะรากฐานของเรือนก็จะเรียงด้วยท่อนซุงใหญ่ยึดความมั่นคงของบ้านไม่มีการตอกเสาเข็มก่ออิฐถือปูนทับเหมือนสร้างโบสถ์สร้างวัดในสมัยนั้น และในบนเรือนนั้นก็จะมีของเก่าแก่ก็ไม่ได้เอาของข้างนอกมาโชว์แต่อย่างใดเลยนะคะ เจ้าของเรือนก็จะเป็นเจนที่5ที่6ที่ดูแลอยู่ ก็เป็นหลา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 นสืบๆกันมาจนถึงณปัจจุบันนี้นะคะ
อืม
ท่านยังอาศัยอยู่โซนด้านหลังด้านบน พุ่มนี่ก็คือเริ่มละเริ่มเข้าหลังกันละ
เออเมื่อคืนนี่รถหลง
<laughs> มีคู่มีคนนะมันแปลกอะไรเงี้ยถ้าดึกๆสมัยแบบ เนี่ย
โอ้ รับดีแต่ดีว่ะ
มาหัวอันนี้เลยเนี่ยอันนี้มันได้มาดูบ้านนี่มาดูแมว
นอนดีแต่ดีว่ะ แมวตัวผู้ตัวแม่
ตัวปู้แล้วอันนี้มันเป็นนี่นะ
กุ้ง
ตัวผู้ทำมันเนาะ
น้ำมัน
เพราะตัวผู้มันจะใหญ่กว่าตัวแม่นะ
ตุยขนาด
ไง
เติมแมวเสร็จแล้วเราก็เข้าไปชมด้านในของบ้านวงบุรีกันค่ะ ด้านในจะจัดแสดงความเป็นมาของล้านนานะคะ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของใช้ และด้านล่างจะเป็นห้องโถงนะคะ กว้างๆ ขึ้นไปชมชั้น2กันค่ะ ขึ้นมาชั้น2 ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ สังเกตดูนะคะว่าจะมีหน้าต่างหลายบานมาก ลมพัดผ่านเข้ามาตลอดเลยค่ะ นี่แหละการสร้างบ้านแบบสมัยก่อนที่มีหน้าต่างเยอะๆแบบนี้ ถึงไม่ต้องมีพัดลมไม่ต้องมีแอร์ก็ได้ นี่คือเจ้าบัวถานะคะ ชายาของเจ้าหลวงเมืองแพร่องค์สุดท้ายค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือห้องนอนหลวงพงพิบูลและเจ้าสุนันตาค่ะ จัดแสดงเครื่องเรือนแบบยุโรป โดยเตียงและอู่เป็นเหล็กนะคะนำเข้ามาจากยุโรป โดยอู่หลังนี้ลูกหลานตระกูลวงบุรีได้ใช้มาแล้วหลายรุ่นค่ะ วัสดุเป็นเหล็กหล่อซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยนั้นมากค่ะ หลวงพงพิบูลเดิมชื่อเจ้าน้อยพรหมวงพระถาง เป็นบุตรเจ้าหนานวงกับเจ้าฟองจันทร์ค่ะ ได้สมรสกับเจ้าสุนันตาผู้เป็นธิดาของเจ้าบุรีรัตน์กับแม่เจ้า โดยหลังจากสมรสท่านได้อาศัยอยู่ที่คุ้มวงบุรี ซึ่งเจ้าบัวถาและเจ้าบุรีรัตน์สร้างให้เป็นเรือนหอ ทั้งสองไม่มีบุตรด้วยกัน จึงรับหลานคือเจ้าไข่มุกและเจ้าทองด้วงเป็นบุตรบุญธรรมค่ะ แม่เจ้าบัวถามหายศปัญญา ท่านเป็นธิดาของเจ้าบุรีกับเจ้าเฮือนแก้ว โดยท่านเป็นหลานตาของเจ้าหลวงเทพวงศ์ลิ้นทอง เป็นเจ้าหลวงเมืองแพร่องค์ที่ 20 ค่ะ และเป็นหลานลุงของเจ้าหลวงพิมพิสาร ซึ่งเป็นเจ้าหลวงเมืองแพร่องค์ที่ 22 มีน้องชายร่วมบิดามารดาหนึ่งท่านก็คือเจ้าบุรีรัตน์นะคะ แม่เจ้าบัวถาได้อภิเษกกับเจ้าน้อยเทพวงศ์ภายหลังได้รับสถาปนาเป็นเจ้าหลวงพิริยะเทพวงศ์เจ้าหลวงเมืองแพร่องค์ที่ 23 ซึ่งเป็นเจ้าหลวงองค์สุดท้ายของเมืองแพร่ค่ะ ก่อนที่จะเปลี่ยนระบบการปกครอง โดยแม่เจ้าบัวถากับเจ้าหลวงพิริยะเทพวงศ์ทั้งสองนะคะ ไม่มีบุตรธิดา ต่อมาจึงรับเจ้าสุนันตามหายศปัญญาธิดาของน้องชาย ก็คือเจ้าบุรีรัตน์หรือพญาบุรีรัตน์มาเป็นบุตรบุญธรรมค่ะ และก็ตามที่พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกในตอนแรกนะคะว่าที่นี่ถือเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิต เพราะลูกหลานของท่านก็ยังใช้ชีวิตอยู่บนบ้านหลังนี้อยู่นะคะ ด้านหลังที่ติดป้ายห้ามเข้าตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะ และนี่เป็นเอกสารในสมัยก่อนนะคะ เป็นเอกสารชักลากไม้ระหว่างหลวงพงพิบูลกับห้างล่ำซำนะคะ แพร่เนี่ยถือว่าเป็นเมืองแห่งไม้สักเลยแหละ ทุกคนรู้สึกคุ้นๆกับคุ้มวงบุรีกันไหมคะ เหมือนว่าคลับคล้ายคลับคา ได้เห็นได้ชมกันไหม ที่เนี่ยได้รับความสนใจจากสื่อต่างๆนะคะ และเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ ละคร หนังสือ เว็บไซต์ สารคดีท่องเที่ยวทั้งของไทยและต่างประเทศเลย และคุ้มวงบุรียังได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่นปี 2536 ด้วยนะ ออกจากคุ้มวงบุรีเลี้ยวซ้ายไม่ถึง 100 เมตร ก็จะเจอคาเฟ่สุดชิลที่เหล่า biker ชอบแวะกัน คาเฟ่บ้านเบี้ยวค่ะ คือบ้านมันเบี้ยวจริงๆนะแก คือองศามันเบี้ยวเหมือนกับเป็นหอเอ็นพิซซ่าสาขาแพร่เลยอะแก สั่งเครื่องดื่มขนมตรงนี้ได้เลย แล้วก็นี่นะของตกแต่งกระจุกกระจิกเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีโซนนั่งด้านในร้าน หรือจะเป็นนั่งด้านนอกก็ได้ ก็คือร่มรื่นมาก จะด้านบนมีด้านบนอีก ถ้าอยากขึ้นไปอยู่ที่สูงก็ไปนั่งข้างบนเลย อันนี้โชว์บิลนะ โชว์บิลว่าไม่แพง นี่แล้วเราก็นั่งมุมนี้นะ ก็ดูบ้านนะ มันเบี้ยว สั่งมัทฉะมา2 ได้ขนมฟรีมากินกรุบๆ ต่อจากนั้นยังไม่อิ่มแล้วก็ยังไม่แล้วใจกับน้ำย้อยเมืองแพร่นะคะ ก็เลยตามหาร้านใหม่ อยากจะไปลองกินอีกสักร้านนึง ไปเจอร้านที่อยู่แถวกาดน้ำทองนะ วนขับดู มันอยู่ตรงไหนเข้าออกหลงอีก มาเจออันนี้น่าจะใช่ละ รถเยอะแบบนี้ อ้าว ใช่ละค่ะ น้ำย้อยเมืองแป้ ตัวเป้งๆนะคะ เข้ามาในร้านก็จะเจอเรือลำใหญ่ๆแบบนี้ ขนผักขนน้ำย้อยมาเสิร์ฟจ้ะ จากนั้นเราสั่งนะคะ สั่งน้ำย้อยไปแล้ว เราก็มาตักพริกน้ำย้อย ตักไปเลยที่นี่เขาจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะ บุฟเฟ่พริกน้ำย้อยจะเอากี่ถ้วยก็แล้วแต่ จะเอาผักเยอะผักน้อย กินเท่าไหร่ตักเท่านั้นนะคะ เขาไม่ได้หวง ไม่มีการกักเครื่องเคียงเลย อร่อยมาก คุณเขากินแบบ แล้วร้านนี้คือเลิศมีวิสัยทัศน์ค่ะ เป็นร้านที่ไม่ใช่โบโบเบ้เบ้เด้อ แล้วกล่องเครื่องปรุงมีฝาปิดแบบนี้นะ กันฝุ่นกันแมลง ดี เราว่าสะอาดดี แล้วด้านหน้ามีแบบขายเป็นกระปุกด้วยนะ พริกน้ำย้อยซื้อไปฝากคนทางบ้านได้ จากนั้นมาแว้นมอเตอร์ไซค์กันต่อค่ะ มาที่บ้านทุ่งโฮง คือมี feel อยากเวิร์กช็อปเบาๆแก ก็เลยมาที่นี่บ้านทุ่งโฮงนะ ที่เนี่ยเป็นแหล่งผลิตหม้อห้อมเลยแหละ ด้านในเข้ามาก็จะเป็นตอกเล็กๆแบบนี้เข้ามา อ้าว เจอเจ้านายค่ะ เจ้านายตัวที่1 เจ้านายตัวที่2 โอ้ยนอนบนที่สูง แล้วนี่ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นเสื้อเด็กค่ะ จริงๆแล้วไม่ใช่ มันคือกระเป๋านะ เอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิก มีผลิตภัณฑ์สินค้าเยอะแยะมากเลย อันนี้เขากำลังนั่งเย็บอยู่ แล้วก็ขายตรงนี้ แล้วก็เดินต่อเข้าไปด้านในนะคะ เข้าไปด้านใน บ้านป้าเงียม เป็นวิสาหกิจชุมชนหม้อห้อมทุ่งเจริญ ย้อมสีธรรมชาติจากต้นห้อม เอาเจอเจ้านายอีกแล้ว เก๋ๆ ปอกคอก็คือเป็นผ้ามัดย้อม ผ้าหม้อห้อม ดูสิ เอาหา โอ้ย ลองต้อนรับ น่ารักเวอร์ ทาสแมวใจละลาย ผลิตภัณฑ์เขามีหลากหลายมากนะคะ สินค้าต่างๆนานา อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ มีโรงย้อมผ้า มีฐานการเรียนรู้ต่างๆ ตรงนี้เป็นผ้าสีขาวสำหรับไปทำผ้ามัดย้อมนะ ถ้าใครอยากลงมือทำเองก็มาซื้อเสื้อตรงนี้ แล้วก็ไปทำผ้ามัดย้อมได้ มีกระเป๋า ปลอกคอเจ้านาย หลากหลายรูปแบบ มีพวงกุญแจนะคะ นี่ปลอกคอเจ้านาย แล้วก็มีชุดเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ของเด็กของผู้ใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เดี๋ยวป้าเงี่ยมเขาก็จะมาบรรยายให้ความรู้ขั้นตอนในการทำผ้ามัดย้อมเสื้อหม้อห้อมนะคะ อันนี้เป็นต้นห้อม ฉันเพิ่งเคยเห็นต้นจริงนี่แหละ มันเป็นแบบนี้นี่เองต้นห้อมเนี่ย นี่เป็นวิธีการทำเนื้อห้อมเปียก ฉันก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะทำเวิร์กช็อปเนี่ย จะเอาอะไรดีเป็นเสื้อหรืออะไรดี มันเป็นครั้งแรกด้วยเนาะ ก็เลยเอาแบบง่ายๆก่อนก็แล้วกัน เอาเป็นผ้าโพกหัวละกัน ถ้าเป็นเสื้อมันจะตัวใหญ่เกิน นี่ก็มาที่ฐานการมัดผ้านะคะ น้องเขาก็จะสอนวิธีทำให้ว่าทำยังไง พับยังไงนะคะ ลายที่เราเลือกคือเอาเป็นลายดอกพิกุลนะคะ เพราะคิดว่ามันง่ายดี เริ่มต้นเราทำอะไรที่ง่าย แต่มันก็มีความท้าทายอยู่นะ ดูมืออาชีพ ดูน้องเขาทำหมุนหมุนหมุน ชำนาญมากค่ะ อุปกรณ์มีแค่ไม้ไอติมกับยางวงแค่นั้นเองนะ ตัดมาที่ชั้น โอ้โห กว่าจะได้แต่ละดอก ตอนนี้คือมัดเรียบร้อยแล้ว ไปใส่ผ้ากันเปื้อน เตรียมที่จะย้อมผ้าละค่ะ น้องบอกว่าต้องใส่ถุงมือด้วย กลับไปใส่ถุงมือให้เรียบร้อย จากนั้นเอาผ้าโพกหัวของเรามาจุ่ม ขยำขยำขยำในน้ำห้อมเปียกนะคะ จากนั้นเสร็จแล้วก็เอาไปให้ป้า ส่งต่อให้ป้า ป้าเขาจะเป็นคนซักนะคะ ผ้ามันก็จะติดออกสีเขียวๆแบบนี้เลย มีสีน้ำเงิน สีฟ้า แล้วก็ออกเขียวๆนะ อุ้ยลาย เป็นไงเก่งไหม ฉันทำลายสวยไหม จากนั้นก็จะมา โอ้ หลายน้ำมาก ซักหลายน้ำ น้ำเปล่า2 ผงซักฟอก1 น้ำเปล่า2 อย่างนี้นะคะ เป็นสูตรการซักหรือเปล่า ไม่แน่ใจ จากนั้นก็จะเอาไปใส่ในถังปั่นนะคะ ปั่นให้แห้ง ตอนที่เรามาพอดีกับมีหน่วยงานเขามาดูงานพอดีนะคะ แล้วก็ได้รับอานิสงส์ในการฟังบรรยายไปด้วย ทำภาคปฏิบัติก่อนนะคะ แล้วค่อยมาศึกษาทฤษฎีทีหลัง
ห้อมเปียกก็คือเขาจะนับจากยอดลงมาประมาณ 7-8 นิ้ว ก็จะตัดทั้งก้านทั้งใบ แล้วก็เอามาแช่น้ำสะอาดธรรมดานี่ 72 ชั่วโมง
อันนี้มาถึงขั้นตอนที่พี่เขารีดแล้วเพื่อให้แห้งนะคะ
อืม
ดาวจะ
อ๋ออันนี้เขาทำแบบลายผสม อันนี้ดอกพิกุล
นะมันก็เริ่มเข้มมาแล้ว
ตอนแรกเป็นสีเขียวเนาะอันนี้มาเป็นสีแบบ
ใช่ถูกลมถูกอากาศจะเปลี่ยน
พวกอากาศกลายเป็นสีฟ้าสีคราม
อืม อื
จากตอนแรกที่ติดเขียวเนาะ ตอนนี้โดนอากาศแล้วมันก็จะเป็นสีฟ้าหมดเลย นี่เสร็จแล้วนะคะ ผลงานผ้ามัดย้อมของเรา มีความภาคภูมิใจ ทำเสร็จแล้วป้าเขาใส่ถุงสวยๆให้ด้วย จากนั้นก็มาชมร้านต่างๆนะคะ สองข้างทางของหมู่บ้านก็จะเต็มไปด้วยร้านค้าที่ขายเสื้อหม้อห้อมผ้ามัดย้อมนะคะ ท่านที่สนใจก็ซื้อเป็นของฝากหรือซื้อไปใส่เองได้ การเที่ยวแพร่ครั้งนี้สนุกสนานมากเลย มีหลากหลายสไตล์ ทั้งแบบธรรมชาติ เที่ยวแบบอิงประวัติศาสตร์ ได้เวิร์กช็อป แล้วคนแพร่เนี่ยอัธยาศัยดีมาก friendly น่ารัก อาหารการกินก็อร่อย มาเที่ยวแพร่กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า
กับช่องเบียร์ไปเล่ยทริปทุลักทุเล ฝากกด subscribe คอมเมนต์ และกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ บ๊ายบาย